อะไรจะเพื่อประชาชนยิ่งกว่าศาสนธรรมมันไม่มีแล้วในโลกนี้ อย่างที่เป็นไปอยู่ทุกวันนี้ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเคยถือกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์กาลไหนๆแม้แต่ครั้งพุทธกาลก็มีพระมหากษัตริย์ มีของเขาของเรา สมกับหลักกรรมเป็นมาอย่างนั้น มีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์ ทุกวันนี้ก็ลบล้าง ความรู้สึกหรือความเห็นเช่นนี้ มีจำนวนมากเขาก็มีอำนาจมากก็ลบล้างไปโดยลำดับ ศาสนาจะไม่มีพระมหากษัตริย์ก็ไม่มีนี่ และถือว่าเป็นประชาชนเป็นสำคัญ ประชาชนออกมาจากไหนถ้าไม่ไม่มาออกมาจากพ่อจากแม่นี่ และพ่อแม่ก็ไม่สำคัญยิ่งกว่าประชาชนนั่นไป คนเราเมื่อพ่อแม่ไม่มีความสำคัญ ยิ่งกว่าประชาชนไปแล้วประชาชนจะหาความสำคัญอะไร มันเกิดมาจากไหนประชาชนมันเกิดมาจากพ่อจากแม่ ถ้าพ่อแม่ไม่มีความสำคัญประชาชนคนนั้นก็คือคนอกตัญญู คนไม่มีความสำคัญอะไรเลยยิ่งกว่าสัตว์ คนที่ว่าถือความ ถือประชาชนเป็นสำคัญนั่นแหละคือคนเป็นข้าศึกต่อประชาชน จะเป็นใครเป็นข้าศึกต่อประชาชน ถ้าไม่ใช่คนที่เห็นประชาชนเป็นสำคัญนั่น มันย้อนกันเข้าตรงนี้ ถ้าคนเห็นว่าประชาชนประชาชนเป็นสำคัญแล้วก็ต้องเห็นครูเห็นอาจารย์เห็นพ่อแม่เป็นสำคัญ เห็นศาสนาเครื่องดัดแปลงกายวาจใจ ให้เป็นของดีของประเสริฐขึ้นโดยลำดับนี้ก็เป็นของสำคัญ สัตว์เขาก็มีหัวหน้า นี่คือความเห็นที่มันเปลี่ยนแปลงไปต่ำลงไปเรื่อยๆถือว่าสิ่งที่ต่ำๆนะ ว่าเป็นของดีของประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งที่ดีโดยหลักธรรมชาติมันเสีย อะไรจะเพื่อประชาชนยิ่งกว่าศาสนธรรมมันไม่มีแล้วในโลกนี้ แล้วเมื่อศาสนาไม่มีความสำคัญแล้ว อะไรจะสำคัญในโลกนี้ เพราะว่าศาสนา ให้อภัยทั่วถึงกันหมดบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตแม้แต่อยู่ในท้องก็ไม่ทำลายที่ดู ใครจะให้สิทธิเสมอภาคให้มีความสม่ำเสมอเห็นความสำคัญของกันและกันยิ่งกว่าศาสนาไม่มี ศาสนาเพื่อสัตว์โลกทุกตัวไปเลย ไม่ว่าจะเป็นประชาชน